นี่ครับทุกคน เราสิพาไปเก็บเห็ดปวกตาบกับมันนำกันนะครับ นี่ครับ นี่ครับทุกคน มาเจอเห็ดครับทุกคน ดอกไม่ใหญ่มาก อืม นี่ครับ งามๆอยู่เนาะ นี่ครับ มาเจออีกดอกหนึ่งครับทุกคน ดอกเท่าๆกันเลยครับ น่าจะสองดอกครับ ใกล้ๆกันนี่ เหมือนกำลังแตกขึ้นเนาะ นี่ครับ นี่ อีกดอกหนึ่ง สองดอก เก็บเลยครับ วันนี้เอามีดเล็กมาครับ อู้นี่ ตัดดอกหนึ่งครับทุกคน ใกล้ๆกันครับนี่ ในละหัว เหมือนกำลังออกใกล้ๆกันครับ ตัดไป นี่ครับ เสียดาย เสียดาย ไม่เห็นครับทุกคน ในละหัว โอ้ ขาใหญ่ๆเลยครับทุกคน นี่ สองดอกแล้ว นี่มาเอาดอกนี้ครับ เราต้องเอาขาเขานะครับ เพราะว่าขาอร่อย <laughs> นี่ครับ สามดอก สามดอกงามๆ แล้วเราจะพาไปดูตรงที่มันดอกใหญ่ๆครับทุกคน มันจะมีอีกป่าหนึ่งที่เราได้ดอกใหญ่ๆ ทุกวันนะครับ เดี๋ยวไปที่นู่นเลยนะครับ ดอกหนึ่งครับทุกคน นี่ แต่ค่อนข้างจะบานแล้วครับ ก็ได้อยู่ แข็งแรงอยู่ครับ นี่ เห็ดโคนครับ เห็ดโคนตาบ ไปดูที่โล่งๆครับ มีอีกหรือเปล่า น่าจะไม่มีแล้วเนาะ นี่ครับ เขาจะอยู่แบบใต้พุ่มไม้แบบนี้ครับทุกคน ใต้ต้นหนามหรือว่าต้น ต้นไม้ทั่วไปครับ แต่ส่วนมากมันจะออกใต้ต้นหนาม ที่ผมได้นะครับ มาพ้อเห็ดปวกใหญ่ครับทุกคน โอ้ ตื่นเต้นครับ บ่จักดอกหรอกครับ แต่ว่าเหมือนเห็นสองดอก นี่ครับทุกคน ดอกใหญ่ๆครับ อึ สั่นแหน่เด้อครับ เพราะว่ามันอยู่ในดินสะดิน slope ไหมครับ เขาเอิ้นหยังเนี่ยดินนี่ครับ ดอกหนึ่ง พุ่นครับดอกหนึ่ง กำลังออกครับกำลังแตกขึ้น ดอกน้อยๆกำลังแตกขึ้น เก็บเลยครับทุกคน เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะ <laughs> ว่าแต่ขาบ่ค่อย บ่ค่อย เอิ้นหยังล่ะ บ่ค่อยยาวปานใดครับ ขาป้อมๆ นี่ดอกงามๆครับ เดี๋ยวเราสิได้กลับมาหาอยู่เราสิไปเบิ่งโพนที่เราเก็บซุมื้อก่อนครับ หม้องนี้ก็น่าสิมีอีกอยู่ครับ ดอกงามงาม นี่บ่ได้เอามีด เอ้อบ่ได้เอาเสียมมานะครับมื้อนี้ผมมาเกี่ยวหญ้าครับทุกคน พาแม่มาเกี่ยวหญ้าอยู่นาครับ เกี่ยวหญ้าไปเลี้ยง buffalo ครับ เลี้ยงงัว <laughs> เลี้ยงควาย เว้าเล่นซื่อๆเด้อบ่ได้ดัดจริตเด้อครับ <laughs> นี่ นี่ครับ เก็บนำกันครับทุกคน โอ้ยมีดก็สิหัก เดี๋ยวสิพาถ่ายคลิปเดี๋ยวสิพาพี่พ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งนาครับ ไปชมทุ่งนาเนาะ ว่าข้าวมันถอกซุ่มไปนะครับ นี่ เอาขาครับ อาจสิบ่สุดดอก นั่นน่ะนั่นเห็นบ่ครับหักแล้ว ดอกใหญ่ๆครับ อืม ทุกคน สองดอกพอป่นครับ เอาไปเติมกันครับไอ้ที่เราได้ไปแล้ว ถมไว้ครับ มื้อใหม่จะได้เหลียวหาง่ายๆครับ <laughs> นี่ใส่ฝาหมวกครับ นี่ครับทุกคน หม้องนี้เรามาพ้อดอกหนึ่งครับ แต่ดอกบ่ค่อยใหญ่ปานใดเนาะ นี่ครับ ฟ้าวเก็บเลยครับ นี่ครับ ครับบรรยากาศหม้องนี้ก็บ่มีแล้วครับทุกคน เดี๋ยวพาไปเบิ่งนาครับบัดนี้ ไปเที่ยวนาครับ มาพ้ออีกดอกหนึ่งครับ แสงส่องลงมาพอดี นี่ครับทุกคน ให้สี่ดอกเนาะตรงนี้เนาะ ดอกงามๆครับ พาทุกคนมาเก็บมันเทศครับทุกคน มันแก้วบ้านเฮาเนี่ยครับ นี่ นี่ครับ หัวไม่แดงสีแล้วครับทุกคน หัวใหญ่ๆเลยครับ นี่ นี่เฮาก็เก็บมาได้แล้วครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ่งครับ วิธีเก็บ นี่ เก็บมันเทศนะครับ ครับปลามัน ปลามัน นี่ครับ มันก็จะเริ่มแตก เริ่มแตกนะครับ แตกแบบเนี้ย นี่ แล้วก็ขุดครับที่นี่ เดี๋ยวจกให้เบิ่งครับ หัวพันใหญ่ปานใดครับ นี่ครับ บ่ทันเก็บดอก ไปเบิ่งทางพุ่นครับ ทางพุ่นปลูกก่อนเนาะ ปลูกก่อน เดี๋ยวให้เก็บไปเมื่อกี้ครับ คล้ายๆแตกเห็ดเพาะครับทุกคน นี่มันก็จะอยู่ในเงานี่ครับ มันเทศ นี่ครับ หัวมันเทศครับ จะถมไว้ก่อน เดี๋ยวพาเบิ่งหม่องหัวใหญ่ๆครับทุกคน มี เอาเดี๋ยวเดี๋ยวหาก่อนนะครับ ครับ มันแตกเห็ดเพาะเลยครับทุกคน แตกใหญ่ๆครับ แต่ว่าหัวอาจจะบ่ใหญ่นะครับ นี่ หัวตื้นครับ ดินตื้น นี่ครับหม่องหนึ่ง หัวนี่ค่อนข้างมีปัญหาแล้วนี่ นี่ครับ หัวใหญ่ๆเลยครับ ครับหัวหนึ่ง ที่ใส่นิ้วคือ บ่ได้เอาเสียมาครับ <laughs> อืม มันเทศเฮาเนาะ หนึ่งครับทุกคน แต่นี่ท่านใหญ่ๆปกไว้ก่อน ครับเงาหนึ่ง อันนี้ก็ใหญ่บ่ทันเต็มที่ครับ แต่ก็เอาอยู่ นี่ครับ ก็จะเก็บประมาณนี้นะครับมื้อนี้นะครับมัน ล้างในคลองครับทุกคน กิ่งไปแล้วกิ่งไปแล้ว ไปไกลด้วย เรียบร้อยแล้วครับ นี่ล้างออกมางามๆครับ สีชมพูมื้อนี้ก็ได้มันครับทุกคน มันเทศนะครับ กับเห็ดปวกครับเห็ดปวกไปป่น นี่ครับ ที่พาพี่น้องไปเก็บมาหน่อยเดียวเมื่อกี้ครับ แล้วก็ได้ยาครับมื้อนี้ นี่ครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ คอมเมนต์ครับว่าอยากให้เฮ็ดคลิปหยังนะครับช่วงนี้ นี่ครับเพจ อ่า งั้นครับ